เอานิดหนึ่ง
พี่อ้วนกับวุ้นเส้นหน่อยไหม
อ่ะ เอาเอาสักหน่อยพี่โก้อ่ะ
คือคือจริงๆอ่ะผมว่าเรื่องนี้ point point หลักมันอยู่ที่แบบคุณก็คุณก็พูดกันไปอ่ะจะไปฟ้องไปอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งมัน มันเหมือนฟ้องแก้เขี้ยวอ่ะ
อ่า
ในความรู้สึกผมนะ
มันแก้เกี้ยว
อืม
แล้วก็ดูเหมือนทำให้
มันไม่เกิดผลในทางปฏิบัติหรอก
ทำตามที่ได้ประกาศไว้จะขึงขังแอคอาร์ตจะอะไรยังไงก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ฮะ แล้วก็
คือคือมันบอกว่าถ้าเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่จับก็เขาจะเข้ามาทำไมอ่ะเขาเป็นผู้นำกัมพูชา
เออ แล้วแล้วตอน
ยกเว้นคุณเชิญเขามาประชุมแล้วแล้วคุณจะจับเขาเหรอเออ
อ่า แล้วเขายิ่งประกาศใช้แต่ละคำผมเนี่ยปวดใจนึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยนะฮะ
อ่ะ
นะหรือเขาใช้เราว่าพวกศัตรู
อืม
โอ้โห
อืม
เนี่ยกลายเป็นว่าเขาประกาศ สงครามไปเรียบร้อยแล้วผ่าน ข้อความตรงนี้เนี่ยเราอะในสายตาเขาอะคือศัตรูของเขาและเมื่อเป็นศัตรูเขาจะมาหาเราอีกทำไม
อืม
คือคุณภูมิธรรมนะฮะใช้มติของสมชเมื่อวานในการที่จะดำเนินคดีกับสองผู้นำนะพ่อลูกของกัมพูชาทั้งแพ่งและก็อาญาโดยมอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอัยการนะกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานต่างๆกองทัพเนี่ยไปดูซิเริ่มต้นนะที่แรกเลยกองทัพภาคสามกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
เดือดร้อนให้เขาต้องมานั่งทำสำนวนทำอะไร
นะ เอา เอาตั้งเรื่องเลย นะแล้วเปิดให้ชาวบ้านมาร้องว่าใครได้รับความเสียหายทางแพ่งบ้างใครตายบ้างจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปเป็นภาระให้ตำรวจภาคสามเนี่ยยกอะไรทั้งหมดที่เป็นข้อมูลที่มีอยู่ทำสำนวนนะฮะฟ้องออกหมายจับนะติดต่ออินเตอร์โพลคือถ้าจะขึงขังและทำให้สุดๆอย่างเนี้ย
อืม อืม คืออ่าน process แล้วก็อีกประมาณปีเนี่ย
โอ้โห แล้วอยู่ถึงอ่ะ
<laughs>
อังคารหน้ายังจะไม่มีการประชุมครม.
ก็ใช่ไง
เลย
ก็ใช่ไง
นะ
แล้วจะทำทำไม
ก็ทำจนกระทั่งฮุนเซน
แล้วก็ถามบอกว่าทำไมไม่ไปร้อง ไอ ซี ซี ศาลโลกอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เป็นภาคีกับเขา
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรก็นักกฎหมายเขาก็บอกแล้วว่าประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกมีสิทธิ์ฟ้อง
วิถีโค้ง
ประเทศที่เป็นสมาชิกกัมพูชาเขาเป็นสมาชิกก็ฟ้องไปสิ
อืม ครับ อ่า ก็ใช้ช่องทางขององค์การสหประชาชาติเขาก็ชี้ช่องให้อยู่
อืม
แล้วคุณภูมิธรรมพอนักข่าวก็ถาม
แล้วเสร็จแล้วก็โดนโดนวุ้นเส้นเหน็บ
สวนกลับดิ
อ่า
นะฮะอ้าวอาจจะเอาอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
นะคุณรู้หรือยังว่าวาระคุณเหลืออยู่อีกเท่าไหร่เนี่ย
อ่า อ่า
คือถูกกล่าวหาว่าไม่รู้พิธีการทางการทูตไม่รู้กฎหมายและยังไม่รู้อีกว่าตัวเองจะอยู่ถึงเมื่อไหร่เอาเป็นว่าถ้านะคุณจะฟ้องผู้นำกัมพูชาเราเองนะก็จะฟ้องผู้นำไทยเหมือนกันกรณีที่ทำให้พลเมืองของเขาเสียชีวิตแล้วก็ลุกลานเขา
อืม
เอาข้อหาเดียวเกลือจิ้มเกลือพี่โก้
อืม
เออ
แต่จริงๆเรื่องนี้นะ มีอะไรที่ง่ายกว่าตั้งเยอะ
ครับ
ก็ทำได้ทันทีอยู่ในอำนาจรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงื่อนไขเรื่องไอ้สแกมเมอร์เนี่ยไอ้สแกมโบเดีย
โอ้
ฟอกเงิน call center อะไรต่างๆเนี่ย
ยึดทรัพย์เลย
ดี เอส ไอ เนี่ยสั่งนักเรื่องหัวเรื่องเขากระโดงเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยสั่ง
อ่า โอ้
ดีเอส
อ่า
ไอ ยึดทรัพย์ freeze เลย
อ่า อ่าปปง
ปปงตรวจเส้นทางทางการเงิน
อ่า
สืบเลยว่าเครือข่ายตระกูลฮุนตระกูลก๊กอานตระกูลเตี้ย
โอ ครับ
มีทรัพย์สมบัติอะไรอยู่ในเมืองไทยมีธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีเทา
อืม ครับ
ฟรีซเส้นทางการเงินทั้งหมด
โอ้โห
จะเหลือไหม
ทำได้เลยทำทันทีไม่ต้องรอเลย
อยู่ในอำนาจ
แล้วก็มันเป็นมีสารตั้งต้นสแกมเมอร์ที่มันเป็นประเด็นในอยู่แล้วทั้งตัดน้ำตัดไฟแล้วก็หนึ่งในเงื่อนไขที่เขาไม่ตอบรับอยู่ในการหยุดยิงเนี่ย
ถูกต้อง เสร็จปุ๊บประสานไป ยู เอ็น ดี โอ ซี ที่เขากำลังจะทำเรื่องอาชญากรรม
ครับ
ข้ามชาติสีเทาเนี่ย ขอความร่วมมือให้ส่งข้อมูลแล้วส่งเจ้าหน้าที่มาประสานกับปปง ดี เอส ไอ
อืม
ทำเรื่องออกอินเตอร์โพลที่คุณว่า
อืม
หมายแดงเลย
ออกหมายแดงเลย
อ่า
นะไปตรงไหนจับ
ฟีดเอาแค่ฟีดเงินที่มีอยู่ในไทยเนี่ยก็ขี้แตกแล้ว
อืม โอ้โหพอพี่โก้พูดอย่างเนี้ยนะป่านนี้เขาขนกลับไปหมดแล้ว นะฮะแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยอ๋อ
ยังไงอาชญากรรมมัน
นะ นะมันต้องมีร่องรอย
มันย่อมมีร่องรอยมันต้องตรวจเส้นทางได้
แต่เชื่อเถอะพี่โก้คิดดังๆเนี่ยคนที่เขามีธุรกิจอยู่ฝั่งนู้นว่าเฮ้ย <laughs> อย่านะนะคิดได้แต่อย่าทำ
ใช่ไหม อ่า ทำทันทีได้เลย
นะ นะ แล้วถ้า
บ้านหรูเนี่ยที่รู้ๆกันอยู่เนี่ยซื้อกัน ทีเป็นสิบสิบหลังเนี่ยหมู่บ้านบุรวาดมาเลิดอะไรเนี่ย
โอ้โห เอา ลูกค้าเข้าทั้งนั้นเลยนะ
ฟีดเลย
ลูกค้าเข้าทั้งนั้นพี่โก้
ฟีดเลย